โรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ บ้านบ่อราษฎรบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตั้งอยู่เลขที่ สอง หมู่ สาม ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร อยู่ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดใหญ่บ้านบ่อ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ต่อมาพระภิกษุทองย้อยปาสาชิโก เจ้าอาวาสวัดใหญ่บ้านบ่อในขณะนั้น ร่วมกับประชาชน ได้จัดหาเงินสมทบกับเงินงบประมาณทางราชการ ก่อสร้างอาคารเรียนแบบจอ สองชั้น โดยขยายการศึกษาเป็นภาคบังคับ เจ็ด ปี ปัจจุบันโรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ปัจจุบันมี สี่สิบสอง คน นักเรียนจำนวน หกร้อยสามสิบห้า คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ นางสาวสมทวิน ศรีอ่อน การบริหารงานแบ่งเป็นการบริหารงาน สี่ ฝ่าย หนึ่ง หัวหน้างานวิชาการ นางสาวอรอุมานามคุณ สอง หัวหน้างานงบประมาณและการเงิน นางสาวสุภาพจงเห็นจิต สาม หัวหน้างานบุคลากร นางสาวลัคนากำแพงแก้ว และ สี่ หัวหน้างานบริหารทั่วไป นายอภิสิทธิ์จิตสมควร
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิต โรงเรียนสุจริตโรงเเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป
เมื่อเวลาผ่าน อาจเข้าใจโลกแห่งความจริง ชีวิตไม่ได้ราบรื่นทุกสิ่ง ต้องเรียนรู้ความสุจริตใจ
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่มช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิตโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป